เดี๋ยวเดี๋ยว เขียนให้เลยบ่
เขียนให้เลยตัว
อืมเขียนอยู่ไส
เขียนนั่นเด้เขียนให้เพิ่นน่ะเขียนให้คนนั้นเขียนเขียนใส่มือเลยกลางเว้นนะ
น้อย
อืม
เขียนสามโตเลย
เขียนสามตัวเลย
น้อยสัมภาษณ์หน่อย
แมน
โอ
ค่ะ
นี่เด้มานี่เพิ่นสิสัมภาษณ์
้
นี่เด้คนนี้เนี่ยเพิ่นมาหานี่
เพิ่นถูก
มาสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยอืม
ล่ะเพิ่นมาหาทางนี้เพิ่นก็มาเว้าให้ฟัง
เอออยู่บ้านใดครับเนี่ย
เออเพิ่นมามื้อแรกเพิ่นก็เลย
อยู่ลำเพินจ้ะ พอดีฝัน ฝันว่ามีที่สถานที่แบบนี้ บ่คิดว่าสิมีอีหลีแหม
เพิ่นก็เลยมาเบิ่งเพิ่นอยากเห็นนะ
อืม
เอออยากเห็นด้วยด้วยตาเจ้าของก็เลยมามาแล้วก็คุยกับป้านี่ล่ะเออเพิ่นก็คุยว่าเออมาเห็นอีหลีเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เออมาเห็น แม่นอีหลีเพิ่นว่ามาเห็นคักๆเพิ่นว่า คุยกับป้าไปอย่างด้นเนี่ยคุยอย่างด้นเนี่ยว่าโอ้เพิ่นว่าคิดว่าสิมีเพิ่นว่าก็มาก็มาเห็นอีหลีมีอีหลีเพิ่นว่า
อืม
อืม
ค่ะ
บัดนี้ ได้ตัวเลขแบบใดคือยัง
บ่ ก็บ่ได้ขอบ่ได้คิด
ถูกสาม
เราบ่ได้
หยังก็มาไหว้เพิ่น
ตัวตรง
บ่ได้มาไหว้ซื่อๆบ่ได้จุดใดมาไหว้ซื่อๆว่าอยากมาเห็นว่าเพิ่นอยู่นี่บ่
ซื่อซื่อแล้วก็กลับ แล้วก็กลับ
องค์เพิ่นอยู่นี่บ่
อืม
อืม ว่ามีอีหลีบ่คือในฝันจั่งซี้แหม
เออ เพิ่นคิดว่าสิมีอีหลีบ่เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็ว่ามีอีหลี
อืม
กลับไปก็บ่ฝันนี่ล่ะพอฮอด
กลับไปเพิ่นก็บ่
บ่ฝัน
มื้อเลขออกก็อยากร้ายแหน่ แต่ว่าพอบ่ายบ่ายก็
อืม
เอา ตัวไหนเอ่ย
อ๋อ
สามตัวท้ายค่ะ
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวไหน
ให้เบิ่ง
ทางพี่น้ำบุญนาทาง
เอ่ย
ทั้งผีน้ำทั้งผีน้ำล่ะ
พี่น้ำ
ให้ให้
เนาะ
เอา
หันมาแน่
เดี๋ยวผู้เดียวเถอะ
นี่เด้อค่ะ
เจ็ด
บ่
ห้าสี่
เจ็ดหาสี่
ให้เบิ่งให้เบิ่งนำแน่ทั้งสี่สนะมา
เจ็ดห้าสี่เจ็ดห้า
บ่มีกระดาษเขียน
ขอแน่
สี่
เนี่ยบ่กระดาษ
ขอแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะ
ใหญ่ๆเขียนให้แหน่
ขอขอจะขอแน่
เจ็ดห้าสี่นะครับเนี่ย
ขอแหน่ขอแหน่
ขอแน่คุณเพชร
ขอเดี๋ยวให้คุณพี่
อ่ะ
อ่ะเจ็ดห้าสี่เด้อค่ะเจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่นะครับเด้อเจ็ดห้าสี่
อ่ะเดี๋ยวผมขอทั้งทั้ง
เจ็ดหาสี่
ทั้งโทรศัพท์นะ
ทั้งสี่โตเลยล่ะนี่ทั้ง
ทั้งหก
ขอทั้ง
สามโต
ตัว
โทรศัพท์
เลยนะทั้งหกโตเลยเอ้ย
หกตัวบ่
เจ็ดห้าสี่
เอา
เอา
เด้อค่ะ
คือมืด
ดับดับ
เจ็ดห้าสี่
ดับแล้วไปกดถืออันนั้นเนาะ
บ่แมน
ขยายหน่อยขยายหน่อยนึง
มันอันนั้นเออนี่นี่มาแล้วมาแล้ว
ขยายขยาย ขยายเลยพี่
เออ
ขยายนะ
ขยาย
อืม
เดี๋ยวนะขยายนิดหนึ่งอ่ะ โอเค นี่อ่ะ นี่เนาะเอา
อ๋อขยายตัวใหญ่แล้ว ให้ดูด้วยให้ดูด้วยโอ
ไม่หมุนไม่หมุน
ไม่ห้มุน
ตัวอย่างใหญ่เลย
กล้องไม่หมุน
นอนตะแคง
ของไม่หมุน
เอาเด้อเลยเก้าหกสี่
เจ็ด
เจ็ดห้าสี่เดี๋ยวมาฟังนี่เนี่ย
ห้าสี่
เจ็ดห้าสี่นี่คือตัวหลังตัวท้าย
เก้าหก อุ้ย
อ่ะเบิ่ง
สี่เจ็ดห้าสี่
เบิ่งเบิ่งแต่ละช่องเด้อครับท่านผู้ชมนะครับ
เก้าหกสี่เจ็ดห้าสี่เด้อ
เพราะว่ามันเบิ่งพร้อมกันบ่ได้เนาะอืมเบิ่งเบิ่ง
คือซื้อไปแล้ว
ครับผม
ได้ซื้อสองตัวบ่ครับ
ยังค่ะ
หึ
ยัง
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อพี่น้องนะครับผม
ยังเดี๋ยวจับไปก่อนสีดับอ่ะ
อืม
อ่า
นั่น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 
ขยาย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่ะเจ็ด
ผมขอหกตัวเลยแหละ
หืม
อืม
อืม
เก้า
ขอค่าเครื่องบิน
หกสี่
เจ็ด
เมียนบ่
ขอค่าเครื่องบินเองวันนี้
อืม
เก้าหกสี่เจ็ดห้าสี่
คอข้างเครื่องบิน
ปิดแฟลชให้หน่อยพี่ปิดแฟลชให้นิด
อืม อืม
แฟลชนี่นี่นี่รถผม
มือมือ
อืม
เครื่องผม
นี่
ได้ยังหยองได้นำเขายัง
อันนี้ครับสักครู่เด้อพี่น้องนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้อง
อ่ะ
เบิ่งนะครับ
เขาสิให้ติเขาบ่
เก้า
อืม
บ่ให้
เอาไป
เฮ้ย
เอาโอเคโอเค
ซื้อไว้แล้วนะลอตเตอรี่นะ
อ๋อ
นี่นะครับเนี่ยมีเลข
แผงเจ้าของก็ขาย
นี่แหละ
ไม่ไม่ใช่มีเลขในใจนะครับเลขที่ซื้อ
ลอตเตอรี่นำไง
อ๋อ
ไว้แล้วด้วย
เออ
ซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้วคือตัวนี้เลย
เจ็ดห้าสี่เก้าหกสี่เจ็ดห้าสี่อ่ะ
คนบอกว่าขอค่าเครื่องบิน
งวดที่แล้วได้หลาย
ขอค่าเครื่องบินคือตัวนี้แหละเลขเลขเลขขอค่าเครื่องบินไปเที่ยวได้นี่
บ่ก็บ่ได้ตั้งใจสิโอ๊ยบ่ตั้งใจซื้อแหมบ่คิดสิซื้อหวยด้วยซ้ำ
อืมแต่ว่าแต่ว่าก็ได้
เก้าหก
แต่
หลายอยู่
สี่เก้าหกสี่
ว่าในใจก็คือแบบสิสิเพิ่นสิให้รึบ่ให้ก็สิกลับมา
เจ็ดห้าสี่
อ๋อก็คือตั้งใจสิ
สิกลับมา
เก้าหกสี่
มาอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
เจ็ดห้าสี่เอ้า
ครับผม อืม
เอกเครื่องบินเหลือขอค่าเครื่องบิน
ใช่
ค่าเครื่องบินไปสหรัฐ
ขอค่าเครื่องบิน
เอานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
ค่าเครื่องบินไปสหรัฐ
ล้านกว่าบาทนี่นะ
ทีละช่องครับพี่น้อง
ไม่แม่
อันนี้เด้อครับพี่น้องครับผม
ที่บินไปสหรัฐบ่ครับ
หมอดอีกแล้ว
หมดอีก
งวดไปว่าอะไรครับ
หมอดก็คือดับนะครับดับ
ดับ
โอเค
<laughs> หมดคือดับ
ก็คือว่างวดงวดที่แล้วได้เยอะไหมเอ้า
ดับดับอีกแล้ว
บ่
แสนสองแสน
ไม่ถือ
ไป อาหลับเลยบาดนี้
ไม่ถึงไม่ถึง
เอา
เห็นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะข้าวหนึง
หายแล้ว
เป็นเลขอีหยังเนาะครับท่านสมมุติครับว่าหนึ่ง
เก้า
เก้าหก
หกสี่เจ็ดห้าสี่
เก้าหกสี่เก้าหกสี่เจ็ดห้าสี่
เก้าหกสี่เจ็ดห้าสี่
ขยายหน่อยสิ
แม่น
เก้าหก
อ๋อเก้าหก
ก็
สี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้าสี่
ไอ้น้อยขยายหน่อยสิ
สี่
เด้อครับ
ขยายได้ไหม
เก้าหกสี่เจ็ดห้าสี่
พี่ดวงเฮง
อืม
คุณพี่เป็นคนบ้านนี้หรือเปล่า
ไหน
พี่น้อยพี่น้อยพี่น้อยอยู่ อยู่อำเภอใด
นั่นลำเพลินจ้ะ
เก้าหกสี่เจ็ดห้าสี่
ลำเพลิน
เป็นคนบ้านต้านค่ะ
อำเภอ
แต่ได้สามีบ้าน
อืมมาได้มาเป็นเขยมาเป็นสะใภ้บ้านลำเพลิน
บ้านลำเพิ่น
อืม
จ้ะ
แต่ผัวอยู่บ้านลำเพิ่น
เก้าหกสี่เจ็ดห้าสี่
บ้านต้านกับบ้านคนนี้ติซั่นนี่
ก็น้องสาวจ้ะ
น้องสาวบ่นี่
ฮะ
ค่ะ น้องสาวเพชรเองค่ะ น้องสาวเพชรพารวย
น้องสาวเพชร
อันนี้เขาเป็นน้องสาวเธอ
อืม
ใช่
นี่เป็นพี่เขา
ใช่
โอ้ยาย
ยาย
อืมคือจะเป็นย่ายแหละเนาะ
<laughs>
เก้าหกสี่เจ็ดห้าสี่เด้อค่ะ
เก้าหกสี่เจ็ดห้าสี่
ค่ะ ค่ะสาม
เก้าหก
เก้าหก
ตัวค่ะ
สี่
สี่เจ็ดห้าสี่ดับ
เก้าหก
ให้เบิ่งนำนี้
เออเพิ่นดับแล้ว
เก้า
เปิดใหม่
คือจะมันเดียวบ่เห็นคือเขา
ห้า
ตัวเลขเพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะเนาะเก้าหกสี่เจ็ดห้า
ถ่าย
อ่านะครับ
สี่
ถ่ายรูปคู่กับ
นี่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 ชัดเจนเด้อพี่น้อง
คนลำหน่อยได้ไหมครับ
เอา
มา
บ่ชัดจังไดเนาะ
ถ่ายตรงนู้นเลยครับ
เป็นจะได้เอาเอาเอาพูดเลย
ถ่ายนู้นเลยครับ
ให้ยืนได้บ่ล่ะนั่งลำ
นี่เนาะค่ะเนาะ
ได้เลยครับถ่ายหน่อยเลยให้ผมช่วยประคอง
อยู่วัด บ้านกกคาเนาะค่ะ
โอ้ยคือจังมั่วแท้เนาะ
วัดบ้านกกคารัตนะเด้อค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวบ่บ่เห็นนำเขาแม่
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
บ่เมื่อยจังได๋สิเก่งเขาเฮ็ด
นี่ค่ะ
บ่
วัดบ้านกกขารัตนะเด
นะครับโอ้ยมีคนคอยมาตัว้นี้นะครับ
อค่ะ ง่วย
จะว่าเป็นเรื่องไหนมีปากกาบ่เนาะเขียนให้ในเพียงมี